มาดูงานเครื่องมือนะคะ เราก็ต้องกำหนดว่าจะใช้เครื่องมืออะไรบ้าง จะได้เตรียมได้ถูกต้อง นะ มันมีระยะเวลาสั้นๆที่เราจะสามารถทดลองได้ ผู้เรียนเขาก็ต้องดำเนินการเรียนต่อไป ถ้าเรายังไม่ได้วางแผนไปเลยว่าเครื่องมือจะใช้อะไรบ้าง วันที่ทดลองเราก็ทำไม่ทันค่ะนักศึกษา ต้องไปทดลองใหม่ปีหน้าเลยนะ อ๋อ หนูจะจบแล้วเหรอคะ อ๋อ แสดงว่าหนูต้องคิดก่อนล่วงหน้าค่ะ ใช้อะไรก่อน ใช้อะไรหลัง เครื่องมือจะทำเองไหม หรือว่าเป็นข้อสอบส่วนกลางของโรงเรียน ใช้ตอนไหนล่ะ นะคะ อยู่ๆตื่นเต้นเข้าไปก็เลยสอนเลย อ้าว เพิ่งมาเจอว่าแบบทดสอบก่อนเรียน ไปสอบตอนสอนแล้วก็ไม่เรียกว่าก่อนเรียนแล้วค่ะ ดังนั้นเนอะต้องเช็คตัวเองให้ดีๆนะคะ สติต้องมา สตังค์ไม่ถึงไม่เป็นไร จะใช้เครื่องมืออย่างไรถึงจะเป็นธรรม นะคะ ถึงจะเป็นธรรม นะ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่เป็นจริงนะ เราต้องวางแผนสิ่งเหล่านี้ให้ ครอบคลุมก่อนเนาะ ถ้าเป็นข้อสอบเราก็อยากให้เด็กลอกเนาะ ก็อธิบายกับเขาว่า อยากรู้ว่าเราอะความรู้เราถึงไหน อาจารย์จะได้แก้ไขให้ถูกนะ ถ้าเราลอกเนี่ย อาจารย์ก็คิดว่าทุกคนผ่านหมดแล้วนะคะ ทุกคนก็อาจจะหักห้ามใจตัวเองได้บ้างนะ ดีกว่าที่ไม่พูดอะไรเลยนะคะ กำหนดสถิติที่ใช้ในการวิจัยนะคะ สถิติก็อาจารย์จะให้ใช้ Excel คำนวณนะ ไม่ยาก ไม่ยาก มี Excel เดี๋ยวจะสอนว่า Excel หาค่ายังไงบ้าง ซึ่งบางคนอาจจะเป็นอยู่แล้วเนอะ ก็แค่ทบทวนนะคะ แล้วก็ T-test นะคะ อาจารย์มี Excel ที่เป็นโปรแกรมสำเร็จรูปนะคะ กรอกข้อมูลสอบก่อนเรียนหลังเรียน เครื่องจะคำนวณให้เลย นะคะ พร้อมแปลผลให้ นะคะ ถ้าใครอยากเจอ อยากหาลองหาดูซิ นะคะ ก็พิมพ์ว่า T-test บวก X L X X L แล้วก็ S นะคะ เข้าไปในอินเทอร์เน็ต นะ แล้วก็ดาวน์โหลดลงมาดู เขาจะเป็นตัวโปรแกรมการคำนวณนะคะ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยเนอะ หายใจลึกๆ ต้องดูก่อนว่า คิดถึงตัวเองให้ดีก่อนว่าตัวเองอะงานที่เราจะทำอะเป็นงานใหม่มากไหม มีเครื่องมือเดิมอยู่หรือเปล่า ถ้ามีเอาของเขามาดู ตรงเป๊ะใช้ได้เลยไม่เก่าด้วยนะคะ ยังทันสมัยอยู่ แล้วก็เหมาะกับงานวิจัยของเรา ใช้เครื่องมือเดิม ที่มีอยู่ได้ โดยการอ้างอิงเขาว่ามีงานของคนนี้ ปีนี้ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัยของเรา เราจะขอใช้เดิม ใช้ของคนนี้เลย แล้วก็ อาจารย์เคยแจ้งแล้วเนอะก็ติดต่อเจ้าของนิดนึงนะคะว่าขออนุญาตใช้เพื่อในการศึกษานะคะ ต่อมา มีบางส่วนอะที่ข้อคำถาม บริบทของเราแตกต่างจากของเขา เราสามารถปรับเปลี่ยนได้บางข้อให้มันสอดคล้องกับงานของเรา นะคะให้ตรงกับวัตถุประสงค์การวิจัย แต่ถ้าเป็นงานที่แบบไม่เคยมีมาก่อนเลย ไม่ตรงกับสักเรื่อง เราต้องสร้างขึ้นมาใหม่ให้ตรงกับวัตถุประสงค์ นะคะสิ่งหนึ่งที่อาจารย์เคยรู้มาก่อนก็คือ ต่อให้เราเก่งเพียงไรนะคะความชำนาญของเครื่องมือ จะน้อยเราเลยต้องส่งผู้ทรงคุณวุฒิช่วยตรวจประเมิน โดยเฉพาะเราผู้ซึ่งยังไม่เคยสร้างเครื่องมือสักฉบับ นะคะเราก็ต้องไปหาผู้ทรงเนาะห้องนี้เนาะอาจารย์ก็ยินดีเป็นผู้ทรงคุณวุฒิให้นะจดชื่ออาจารย์ไปก่อน บอกพรุ่งนี้บอกไม่ต้องจดมีไลน์แล้วค่ะเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยเนาะให้มันมีคุณภาพเชื่อถือได้ มีความเชื่อมั่น นะคะเชื่อมั่น มีความเที่ยงตรง มีอำนาจจำแนกมีความยากง่ายมีความปรนัย นะคะ ตัวหนาๆเนี่ยเดี๋ยวจะมีหน้าสไลด์ถัดไปอธิบาย ขอให้เครื่องมือของเราผ่านทุกเกณฑ์เนี้ย รับรองว่าเครื่องมือเราดีเยี่ยมนะคะเครื่องมือเราดีเยี่ยม เหมาะที่จะไปใช้ในการวิจัยได้นะคะ มาดูต่อว่าจะเก็บรวบรวมข้อมูลอย่างไร บางครั้งเราสามารถรวบรวมข้อมูลจากเอกสารปภ.ของเดิมของนักเรียนได้นะคะโดยพวกเฉพาะพวกจิตวิทยาไปดูท้ายเล่มว่า นักเรียนคนนี้พูดเก่งมาตั้งแต่ต้นแล้วหรือเปล่าหรือว่าอยู่ๆเขาก็เหมือนซึมเศร้าเพิ่มมากขึ้นนะคะแต่ส่วนใหญ่คุณครูก็จะไม่ได้โน้ตลงไปข้างในเพราะว่า กลัวว่านักเรียนจะมีปัญหานะคะ ก็ต้องอาจจะต้องไปสอบถามครูคนเก่าแทนนะอันนี้ก็คือรวบรวมจากเอกสารต่างๆได้นะคะ เก็บรวบรวมข้อมูลในสนาม ก็คือไปสังเกตการเรียนการสอนแต่สังเกตด้วยใจเป็นกลางเนาะ นักเรียนตั้งหลายคนเราก็ต้อง วิเคราะห์ดูว่าเครื่องมือของเราอ่ะเราจะเก็บข้อมูลทันไหม ด้วยตอนนี้เราเรียนออนไลน์นะคะขนาดเรายังไม่เปิดกล้องเลยแต่พอไปสอนเราจะไปบังคับเด็กเปิดกล้อง นะอันนั้นก็บอกไว้ก่อนเลยว่าเรื่องของสังเกตพฤติกรรมเนาะต้องดูด้วยว่าเราจัดการเรียนการสอนแบบไหนถ้าในห้องเรียนสอนไปด้วยหันหลังเขียนกระดานเราจะสังเกตทันไหมหรือเราจะใช้กระบวนการไหนในสังเกตดีนะคะ แบบสอบถามเนาะอาจารย์จะให้เราฝึกลองทำแล้วให้ไปส่งด้วยตัวเองดูว่า จะรอดไหมนะคะ สัมภาษณ์เป็นการพูดคุยนะคะ ว่าเนื้อเรื่องเรื่องราวเป็นอย่างไร ควรถามในเรื่องที่เกี่ยวกับการวิจัย อย่าเลยเถิด หรืออย่าน้อยจนเกินไปจนเขียนอะไรไม่ได้เลยนะคะ พวกนี้เป็นประสบการณ์ แต่เราไม่มีประสบการณ์ เราควรสอบถามผู้รู้ก่อนที่เราจะไปดำเนินการ ศึกษาจากในอินเทอร์เน็ต YouTube หรือว่า บทความของคนต่างๆที่เขาคล่องๆนะคะ แล้วเราก็เรียนรู้จากเขาได้นะคะ การรวบรวมข้อมูลจากการทดลองนะคะ experiment นะ เป็นการทดลอง นะคะ การศึกษาเฉพาะกรณี พวกนี้เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลหมด เสร็จแล้วเราต้องมาวิเคราะห์ด้วยสถิติเนอะ ซึ่งอาจารย์จะ ให้ฝึกทำนะคะ ไม่ยากไม่ยากนะคะ ถ้ามันยากทำไม่ได้ อาจารย์ก็สอนใหม่ จนกว่าจะทำได้นะคะ เราจะสู้ไปด้วยกัน ต่อมามีการแปลผลวิเคราะห์ผลทำเป็นตารางนะคะ ทำอย่างไรเอ่ย เก็บมาจากหนึ่งห้องจะอธิบายกับ ย้อนกลับไปทั้งโรงเรียนนะคะ ก็ต้องใช้สถิติเนอะ นะคะ สามารถย้อนกลับไปที่ประชากรได้อาจารย์คะหนูเก็บทั้งประชากรเลยได้ไหมได้ ทวนเนอะเราไปโรงเรียนขนาดเล็ก มีม.4 ห้องหนึ่งอยู่ห้องเดียว แล้วเราก็ทดลองกับม.4 ห้องหนึ่ง เราไม่ต้องใช้ F-test T-test แล้ว เพราะ เราศึกษาจากประชากร คือม.4 ของโรงเรียนนี้ ซึ่งมีอยู่ห้องเดียว เข้าใจยัง T-test F-test เป็นการวิเคราะห์เพื่ออธิบายไปยังถึงประชากร แต่ถ้าเราเก็บข้อมูลจากประชากรแล้ว เราก็ไม่ต้องใช้ T-test F-test นะ อาจารย์พูดอะสอนทุกรอบอะแต่พอไปตอนนิเทศนะคะ ตอนไปทำวิจัยที่โรงเรียนนะ ชอบลืมอาจารย์ตลอดเลย จะเลยแบบว่าให้คึงอีกรอบหนึ่ง นะคะ ถ้าเก็บจากประชากรไม่ต้องใช้ F-test T-test นะคะ เพราะว่าการใช้ T-test F-test เป็นการอธิบายไปยังประชากร แต่นี่เราเก็บจากประชากรแล้วไง ก็ใช้แค่ x bar SD ทั่วไปเลยค่ะ ดูว่าไหนมากกว่าไหนน้อยกว่า ต่อมาเราไปโรงเรียนขนาดใหญ่บ้าง มีทั้งหมด 10 ห้องเรียน แต่เราเป็นคุณครูฝึกสอนตัวน้อยตัวนิด ตัวใหญ่ อ๋อเขาห้ามบูลลี่เรื่องขนาดตัว <laughs> อันนี้เซลเฉยๆ ก็คือขนาด เราอะไปสอนเนอะเราก็ไม่ได้สอนทุกห้องอะค่ะ เราก็เลยจะเก็บแค่เพียงห้องที่เราสอนเท่านั้น และอธิบายไปยังประชากรของทั้งโรงเรียนทั้งหมด อันนี้ถึงจะต้องใช้ F-test T-test นะคะ ก็คือจากตัวอย่างไปยังประชากร มาเขียนสรุปผลอภิปรายผลซึ่งเป็นส่วนสุดท้ายแล้วนะคะเป็นส่วนสุดท้ายแล้ว ต้องเขียนบท4มาก่อนนะไม่งั้นจะรู้ข้อมูลมาเขียนบท5ได้อย่างไรนะคะจะมาสรุปได้อย่างไรพยายามสรุปให้ตรงกับ วัตถุประสงค์นะคะการวิจัย ต่อให้มันขัดแย้งกับผลการสมมติฐานของเราอะค่ะเราก็ต้องยอมรับและเอามาอภิปรายเอาว่า จุดอ่อนของเราคืออะไรทำให้ผลของเราอะค่ะ แตกต่างจากสมมติฐานที่เราคาดเดาไว้ทำไมมันถึงแตกต่างจากงานวิจัยของคนอื่นเขานะคะเขียนแนวทางการนำผลการไปใช้กับแนวทางในการทำวิจัยครั้งต่อไปอาจารย์เรียนรู้จากการนำงานวิจัยหลายๆคนมาอ่านค่ะ นะสองหัวข้อย่อยเนี้ย อาจารย์ก็อ่านของเขาดูสัก ประมาณสัก 2-3 เล่มแค่นี้ค่ะแล้วก็มานั่งคิดว่า งานเราล่ะแล้วเราจะแนะนำอย่างไรนะคะก็นำความรู้พื้นฐานตรงนี้มาประยุกต์ใช้ได้นะ ถ้าจะให้อธิบายก็คือ บอกไว้ว่าคุณครูอ่ะควรจะนำข้อมูลของเราในนี้เอาไปใช้ซึ่งมีสื่อการเรียนรู้มีตัวนี้มีอะไรบ้างซึ่งจะทำให้ผู้เรียนเขาประสบความสำเร็จแต่ให้ระวังเรื่องอะไรบ้างเนี่ยคือแนวทางการนำไปใช้ งานวิจัยของเราอ่ะทำแค่คณิตศาสตร์ ซึ่งรูปแบบการเรียนการสอนของตัวแปรต้นเนี้ยสามารถนำไปใช้กับพวกกลุ่มที่เป็นทางศาสตร์ทางด้านเทคโนโลยีได้ด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็ ดังนั้นอ่ะถ้าหากมีคนสนใจอ่ะอาจจะไปใช้ในวิชาอื่นๆได้หรือไปศึกษากับนักเรียนระดับชั้นต่างๆได้เนี่ยก็คือส่งต่อให้ คนอื่นไปทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่เป็นเนื้อหาอื่นเนอะ ทำไมไม่ให้เขาทำเหมือนเรา ก็เรารู้แล้วว่าอันนี้มันใช้ได้จริง คนอื่นก็ไม่ต้องทำก็ได้ใช้ของเราว่าเราลองแล้วว่าได้จริง ถ้าจะไปทำ ก็ควรจะให้แตกต่างระดับชั้นแตกต่างเนื้อหาแตกต่าง วิชาประมาณแนวๆนี้นะคะ